งานพิธีบวงสรวงเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณกันต่อเลยนะ ที่นี่เขามีการจุดประทีปกว่า 5,000 ดวงนะคะ เป็นรูปองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยค่ะ พาคุณผู้ชมไปกันเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นดวงประทีปกว่า 5,000 ดวง ที่ชาวบ้านแล้วก็ทางวัดหนองคอนะคะอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเขามาจัดเรียงรายกันเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่ เตรียมตัวจุดในช่วงหัวค่ำพอช่วงหัวค่ำปุ๊บชาวบ้านก็ร่วมใจกันมาจุดไฟประทีปจนสว่างไสว
ครับ
สวยงามอลังการไปทั่วบริเวณ จุดไปก็เปล่งคำว่าสาธุร่ำรวยร่ำรวยกันไปกึกก้องทั้งวัดเลย
ครับ
เพราะว่านี่คืองานพิธีเบิกเนตรและบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณที่ทางวัดเขาจัดขึ้น นี่พอจุดเต็มแล้วก็จะเป็นรูปองค์ท้าวเวสสุวรรณสวยมากๆค่ะ
ครับ
โดย พิธีเบิกเนตรเนี่ยหลวงพ่อทองสุขเจ้าอาวาสเขาก็ได้ขึ้นกระเช้าด้วยนะ ไปเจิมเบิกเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณ
โอ้โฮ ครับ
แต่ก็มีเหตุการณ์น่าหวาดเสียว
อื้อฮือ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นไปพร้อมๆกันนะ
เนี่ยนะโอ๊ย
นี่โอ้ นี่จังหวะ
แสดงว่ายังไม่มีความชำนาญในการบังคับอะเอ
นิดเดียวเอง คือจังหวะกระเช้าเนี่ยเขาเหวี่ยงตัวไปมาก็สร้างความตกใจให้กับผู้ร่วมพิธี
อ ครับ ดีมีลูกศิษย์อยู่ข้างหลังไงช่วยจับไว้นะครับ
ใช่ ช่วยให้มันแบบ balance กันนะสุดท้ายพิธีก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับ โอ้โฮอุ๊ยๆๆครับ
ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดสร้างวัตถุมงคล วัดหนองค้อเป็น 3 รุ่นด้วยกัน เป็นเหรียญเสมาใหญ่สิงคู่
ครับ
เหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณและรูปหล่อลอยองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วย
อา
ก็คือนำเงินรายได้นะคะ
ครับ
มาซ่อมแซมวัด แล้วก็สร้างกุฏิหลังใหม่แทนหลังเก่าที่ทรุดโทรม
ครับ
และไฮไลท์ค่ะ หลายคนรอคอยก็มาถึงแล้ว
ครับ
นั่นก็คือการล้วงไหเสี่ยงทายของประธานในพิธี
อ๋อนี่เหรอครับ
มีการเสี่ยงทายเลขขึ้นมา2
<chuckles>
ครั้ง ส่วนจะได้เลขอะไร
กรรมการ <chuckles>
เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นกันจะ
นี่แหละครับ
จับตาดีๆ ดวงใครดวงมันเลขไหนถูกใจเอาไปเสี่ยงโชคกันพอหอมปากหอมคอนะคะ
ครับ
แล้วก็คนที่ไปในงานเนี่ยพอเห็นล้วงไหปุ๊บได้เลขอะไรแบบนี้ ไปเลยค่ะ ซื้อลอตเตอรี่จากพ่อค้าแม่ค้า ที่เขามาตั้งแผงให้บริการกันนอกลานวัดกันอย่างคึกคักเลยไม่ต้องไปไหนไกล มาตรงนี้ได้ทั้งโชคได้ทั้งบุญกลับไปค่ะ
ครับ อื้อฮือนี่ เห็นเลขชัดเจนนะขนาดนี้นะครับอ่ะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ